สวัสดีค่ะ มาพบกันที่ออฟฟิศโดกุดามินะคะ เรามาแนะนำสถานที่ตั้งออฟฟิศกันก่อนนะคะ ตั้งอยู่เลขที่ 76/121 นะคะ หลักสี่สแควร์ ซอย 3 ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กรุงเทพนะคะ หรือตรงข้ามกับราชภัฏพระนคร วันนี้เราจะมาแนะนำอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องผลิตภัณฑ์ ว่าเรามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างที่จัดจำหน่ายอยู่ในบริษัทโดกุดามินี้นะคะ สินค้าตัวแรกเราคือโดกุดามิ ซึ่งเราจัดจำหน่ายมาแล้ว 12 ปีนะคะ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าหลักของเรา ตัวต่อไปก็คือโดกุดามิแคปซูล ซึ่งเราใช้ระบบ freeze dry ในการแปรรูปสินค้านะคะ สินค้าทั่วไปจะใช้บดอบหรือตากแล้วก็ค่อยบดอาจใส่แคปซูลนะคะ แล้วก็โดกุดามิเอมิก้าใช้วิธีการผลิตแบบเดียวกันก็คือใช้ระบบ freeze dry สินค้าอีกตัวหนึ่งก็คือฮาบุตุสซาวดะหรือเทียนดำเป็นสมุนไพรที่อยู่ในตำราแพทย์แผนไทย หรืออยู่ในพระคัมภีร์ เป็นสมุนไพรที่ใช้กันอยู่ประมาณ 2,000 ปีมาแล้วนะคะ ตัวต่อไปก็คือยูซิงเฉาเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดน้ำ แล้วก็สบู่โดกุดามิ ต่อไปก็คือกาแฟลดน้ำหนักโดกุดามิค่ะ ส่วนที่ 3 เราจะมาพูดถึงจุดเด่นของผลิตภัณฑ์โดกุดามิว่าทำไมเรามีความแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไป เราจะแบ่งเป็น 3 ประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่ 1 โรงงานเราได้รับมาตรฐานรับรองทั้ง GMP ISO ทุกอย่างนะคะ โรงงานเราชื่อบริษัท Prolac ประเทศไทยจะตั้งอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะ สามารถพิมพ์ชื่อแล้วเข้าไปค้นหาข้อมูลได้เพิ่มเติมได้นะคะ 2 ก็คือสินค้าเราจะมีงานวิจัยในตัว end product หรือในตัว product ที่ผ่านการแปรรูปสินค้ามาแล้วมาประมาณ 20 กว่างานวิจัยนะคะ เราจะชี้แจงความแตกต่างระหว่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดทั่วไป ว่าผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดทั่วไป จะอ้างอิงงานวิจัยที่มาจากตัวสมุนไพรเองที่ยังไม่ผ่านการแปรรูป ไม่ว่าวิธีการแปรรูปจะเป็นยังไง ทั้งอบตากแห้ง เพราะฉะนั้นพอเขาแปรรูปมาแล้ว สารสกัดดังกล่าวจะมีอยู่หรือไม่ แล้ววิธีการแปรรูปที่แตกต่างกันอีกล่ะ มันจะทำให้สารสกัดเหล่านั้นยังคงอยู่ในตัว Product หรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงวิจัยในตัว end product หรือ product ที่เรานำมาจัดจำหน่ายในท้องตลาดเลยนะคะ ประเด็นที่ 3 ที่เราแตกต่างจาก Product ทั่วไปก็คือโรงงานเราโรงงานที่ผลิตโดกุดามิเนี่ยจัดตั้งมาเมื่อปี 47 นะคะ รวมแล้วก็ประมาณ 16 ปีนะคะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อและก็ผู้บริโภคได้นะคะ อยากจะฝากไว้สำหรับผู้ที่ต้องการซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประเภทเสริมภูมิคุ้มกัน กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ซึ่งในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ ข้อมูลสินค้าระยะเวลาที่สินค้าอยู่ในท้องตลาด ข้อมูลมาตรฐานสินค้า ข้อมูลมาตรฐานโรงงานผู้ผลิตสินค้า ความยาวนานของโรงงานผู้ผลิตยิ่งยาวนานเท่าไหร่ ก็จะบ่งบอกถึงความชำนาญ ความน่าเชื่อถือ ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดในการที่ผู้บริโภคจะพิจารณาในการสั่งซื้อสินค้านะคะ ค่ะ วันนี้เราก็มีกิจกรรมมาร่วมสนุกกันเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราจะมอบกระเป๋าโดกุดามิ 3 รางวัลสำหรับผู้ที่ร่วมสนุกกับเราด้วยการแชร์เพจโดกุดามิเอเชียเป็นสาธารณะ เราจะให้อยู่ 3 รางวัลนะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะมาดูนะคะว่าท่านใดได้กระเป๋าโดกุดามินี้บ้าง เป็นกระเป๋าคอมพิวเตอร์โดกุดามินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้ ไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ